ช่วงของรายการจับคู่ธุรกิจ Business Matching ในช่วงนี้นะครับ เราจะมาพบกับคุณวิมล ปั้นคง รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการของสถาบันระหว่างประเทศเพื่อการค้าและการพัฒนานะครับ วันนี้คุณวิมลจะมาอัปเดต เศรษฐกิจของเพื่อนบ้านเราสปป.ลาวนะฮะบอกว่ามีพลวัตที่เปลี่ยนแปลงอย่างน่าสนใจนะฮะ สวัสดีครับคุณวิมลครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณเจระท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
โอ้สปป.ลาวนี่เมื่อเทปสัก ปีเศษๆ2 ปีก่อนหน้านี้
ครับ
คุยกับคุณวิมลเนี่ยคนเข้ามาฟังเยอะยังบอกว่าโอ้ เขาเจอปัญหาหนักแต่ว่าก็พยายามสู้อยู่
ครับ
ตอนนี้ไปถึงไหนแล้วฮะปัญหาของเขา
ครับ ผมเพิ่งกลับมาจากลาวนะครับไปทำภารกิจที่เวียงจันทร์นะครับไปเรื่องส่วนตัว แล้วก็ได้มีโอกาสใช้บริการรถไฟ ลาวจีนเดินทางไปที่หลวงพระบางนะครับ ก็ได้ไปสังเกตหลายๆอย่างที่ลาวนะครับแล้วก็มากลับมาดูเศรษฐกิจของเขาในแง่ของตัวเลขที่ จากการประเมินของหน่วยงานระหว่างประเทศนะครับ ปีนี้ครับคาดว่าเศรษฐกิจลาวจะโตประมาณสัก 4.8% นะครับ 4.8% ก็ดีกว่าการคาดการณ์ไว้ของหลายหน่วยงานไม่จะเป็นของ DB ของ World Bank ก็ตามซึ่งคาดการณ์ว่าจะโตประมาณสัก 3.5% นะครับ เหตุผลที่เศรษฐกิจลาวเติบโตได้ค่อนข้างดีก็มาจากภาคการท่องเที่ยวและภาคบริการนะครับก็ ส่งผลให้ นำรายได้เข้าประเทศ แล้วก็ การส่งออกพลังงานก็เติบโตได้ค่อนข้างดีนะครับส่งผลให้ลาวนั้นเกินดุลการค้าในช่วงไตรมาสที่3ของปีที่ผ่านมานะครับก็ส่งสัญญาณว่าความเสี่ยงโดยเฉพาะอย่างยิ่งความเสี่ยงจากการลดลงของเงินทุนสำรองนะครับก็น่าจะดีขึ้นเงินทุนสำรองขณะนี้อยู่ที่ประมาณ 3.1 ก็หมายถึงว่า เทียบเท่าการนำเข้าประมาณ3เดือนก็ถือว่าอยู่ระดับมาตรฐานที่ทางวิชาการเราคาดหวังเอาไว้นะครับ แต่ยังไงก็ตาม อัตราเงินเฟ้อก็อยู่ที่ประมาณสัก 10% ก็ถือว่าสูงอยู่นะครับผมได้ไปทดลองใช้ชีวิตที่สปป.ลาวไม่ว่าจะไปกินกาแฟกินข้าวก็ตามก็ ค่าใช้จ่ายก็พอๆกับการใช้ชีวิตในเมืองหลวงของประเทศไทยนะครับ กาแฟมื้อหนึ่งกับ เบเกอรี่สักชิ้นหนึ่งก็ประมาณเกือบ200นะครับก็ถือว่ายังแพงอยู่นะครับ ภาคการท่องเที่ยวหรือว่าเห็นความคึกคักชัดเจนนะครับอย่างภาพที่ผมส่งมาให้พิจารณาดูนะครับก็เราเห็นคนจีนนะครับคนจีนเข้าไปเที่ยวในลาวเยอะขึ้น การท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมก็ถือว่าเป็นตัวขับเคลื่อนที่ดีของจีนนะครับ รถไฟลาวก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวจากจีนที่เดินทางมาจากคุนหมิงมาที่ลาวนะครับแล้วก็ มีท่องเที่ยวจากออสเตรเลียจากยุโรปเข้ามาเป็นจำนวนมากนะครับ ปีนี้คาดว่าจำนวนนักท่องเที่ยวลาวประมาณสัก4 ล้านกว่าๆนะครับเติบโตประมาณสัก20%เพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วนะครับก็ถือว่าเป็นความสำเร็จของลาวในการกระตุ้นการท่องเที่ยวโดยใช้รถไฟ ซึ่งทำให้การเดินทางสะดวกง่ายๆขึ้นนะครับ ผมนั่งรถไฟจากเวียงจันทร์ไปที่หลวงพระบางใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับ ก็เต็มทุกทั้งขบวนนะครับ
โอ้
แล้วก็ มีนักท่องเที่ยวไปลงที่วังเวียงไปที่หลวงพระบางนะครับ ที่หลวงพระบางก็เจอคนไทยเยอะเลยครับจิระครับ เจอคนไทยไปเที่ยวไปกินอาหารก็เจอร้านอาหารไทยโรงแรมก็เป็นโรงแรมคนไทยนะครับ ก็ถือว่าเป็นโอกาสของเราที่ ได้ไปลงทุนที่สปปลาวนะครับ แล้วก็ได้เจอคุยกับคนไทยก็มาจากหลากหลายมาจากไปจากพัทยาไปจากภาคใต้ ส่วนใหญ่ก็ที่น่าสนใจคือเรามีกลุ่มของข้าราชการที่เกษียณนะครับ ไปเที่ยวมากขึ้นคนไทยก็เข้าสู่ Silver Economy นะครับ ก็ไปที่ลาวก็ไปง่ายสะดวกเพราะว่าการใช้ภาษาก็คุ้นเคยกันนะครับ แล้วก็คนไทยคนลาวนั้นถือว่าเป็นเพื่อนบ้านที่มีความใกล้ชิดกันมากที่สุดนะครับ การเดินทางก็สะดวกการข้ามแดนไป น้องๆหลายคนจากออฟฟิศผมที่ไปทำภารกิจเดียวกันก็ขับรถจาก ก็เช่ารถขับไปจากอุดรข้ามไปที่เวียงจันทน์ก็ง่ายนะครับก็ง่ายก็ใช้เวลาไม่ลำบากมากนัก ผมก็เช่ารถตู้ ผมเดินทางจาก อุดรนะครับ แล้วก็เช่ารถตู้เข้าไปที่เวียงจันทน์นะครับ ก็ถือว่ามีความสะดวกในแง่ของการข้ามแดนถือว่าลาวทำได้ดีมากในแง่ของการพัฒนาการอำนวยความสะดวกในการข้ามแดนนะครับ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จของลาว แต่ก็ต้องจับตาต่อไปว่า ในปีหน้านะครับ ปีหน้าซึ่งเป็นปีที่มีความท้าทายว่าลาวนั้นจะสามารถพลิกฟื้นได้ดีขนาดไหน ในปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ลาวก็ปรับโครงสร้างใหม่นะครับ ยุบรวมหน่วยงาน ยุบรวมหน่วยงาน ภาครัฐหลายหน่วยงานนะครับ อย่าง เพื่อนๆผมที่ทำงานในราชการลาวก็มีการยุบรวม กระทรวงพลังงานมารวมกับกระทรวงพาณิชย์ทำให้หน่วยงานมันโตขึ้นนะครับ แล้วก็ทำงานให้มันเร็วมากขึ้น ก็เป็นความพยายามของรัฐบาลลาวที่จะทำให้การบริการภาครัฐนั้นเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้น ก็พยายามที่จะปรับโครงสร้างข้าราชการให้ข้าราชการมีแรงจูงใจในการทำงานมากขึ้น
ครับ
ผมอ่านหนังสือพิมพ์ลาวหลายฉบับนะครับ ที่น่าสนใจก็คือว่าเนื้อข่าวที่ส่วนใหญ่ก็จะพูดถึงความร่วมมือทางเศรษฐกิจนะครับไม่ว่าจะเป็นการที่เวียดนาม เข้ามาลงทุนในสปปลาวนะครับการให้ความช่วยเหลือของประเทศเพื่อนบ้าน จีนเข้ามาลงทุนโดยเฉพาะยิ่งการมาเข้ามาลงทุนด้านพลังงานนะครับ เพราะลาวนั้นพึ่งพาพลังงานจากเรามาก แล้วก็เขาก็ได้รับผลกระทบจากราคาพลังงานที่ค่อนข้างสูงก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เงินเฟ้อมันสูงเนี่ยเขาก็พยายามที่จะ ให้ความสำคัญกับการนำเข้าพลังงานจากจีนมากขึ้นนะครับ รวมทั้งการที่เวียดนามก็ให้ความช่วยเหลือหลายอย่าง ไม่ว่าการให้ความช่วยเหลือด้านการแพทย์ อันนั้นช่วยเหลือกันดูแลการดูแลสุขภาพนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ของเราในการปรับตัวในแง่ของการยกระดับการดูแลสุขภาพของคนนะครับแล้วก็ ทางลาวเองก็มีความร่วมมือเกาหลีนะครับในการส่งแรงงานไปเกาหลีเพราะว่าถึงแม้ว่าลาวจะมีประชากร7 ล้านคนแต่ก็มีคนหนุ่มสาวเยอะนะครับแล้วก็ ค่าแรงก็ยังถูกอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยการไปทำงานต่างประเทศ ก็เป็นทางออกหนึ่งที่จะนำรายได้เข้าสู่ประเทศนะครับในแง่เงินสดเข้ามาก็มีการทำ MOU กับรัฐบาลเกาหลีในการส่งคนลาวไปทำงานที่เกาหลีเพื่อส่งเงินกลับเข้ามานะครับก็ถือว่าเป็นความพยายามของรัฐบาลลาวในการนำรายได้เข้าประเทศครับคุณเจริญครับ
อันนี้ผมเข้าใจถูกไหมครับว่าเขามาพึ่งพาเศรษฐกิจภาคบริการมากขึ้นแล้วก็พอได้รถไฟความเร็วสูงความเร็วปานกลางอะไรเนี่ย จากจีนมาก็ยิ่งเป็นแรงขับเคลื่อนที่ทำให้มันมีพลวัต มามากขึ้นหรือเปล่า
ใช่ใช่ครับถูกต้องครับก็ ภาคการท่องเที่ยวนะครับที่เวียงจันทน์เนี่ยผมก็ไปเดินเล่นมานี่ก็ยังมีโรงแรมกำลังก่อสร้างจำนวนมากนะครับ โรงแรมขนาดใหญ่เลยนะครับที่กำลังก่อสร้างอยู่ น่าจะเป็นโครงการร่วมทุนนะครับจากต่างประเทศ แล้วก็การเติบโตของธุรกิจโลจิสติกส์ซึ่งเห็น คล้ายๆกับเป็นคลังสินค้ามากขึ้นในเวียงจันทน์นะครับเป็นคลังสินค้าที่เติบโตพร้อมกับการค้าขายผ่านอีคอมเมิร์ซนะครับ แล้วก็การเติบโตของพลังงานก็เติบโตแต่กระจายตัวไปต่างจังหวัดครับการส่งออกพลังงานการลงทุนด้านพลังงานเพิ่มมากขึ้นก็ถือว่าลาวนั้นในปีนี้ครับก็ขับเคลื่อนด้วยการเติบโตถึงแม้ว่าการเติบโตภาคบริการจะไม่ตามเป้าเพราะก็หวังมากกว่านี้นะครับแต่ว่าก็ถือว่าเป็นปัจจัยที่สำคัญ นักท่องเที่ยวที่เข้าไปก็นำไปสู่การกินการใช้การบริโภคนั่นเศรษฐกิจลาวก็โตด้วยการท่องเที่ยวครับภาคการเกษตรก็ยังคงเป็นปัญหาอยู่ในแง่ของ productivity แต่ก็ทำให้เขาสามารถพึ่งพาพืชผลทางการเกษตรเพื่อมารองรับการบริโภคของนักท่องเที่ยวได้มากขึ้นนะครับเราเห็นผักเราเห็นอาหารที่ผลิตในลาวมากขึ้นในการเข้ามาเซิร์ฟกับความต้องการการบริโภคภายในประเทศนั้นสิ่งที่เขาต้องทำต่อไปก็คือ การส่งเสริมการลงทุนในต่างประเทศให้มากขึ้นนะครับ การสร้างแรงจูงใจนะครับการพัฒนาทักษะของแรงงานเพื่อให้เป็นแรงงานคุณภาพสูงมากขึ้น ทำอย่างให้การท่องเที่ยวก็เป็นการท่องเที่ยวเชิงคุณภาพมากขึ้นนะครับแล้วก็ สำคัญก็คือการลงทุนในการด้านการดูแลสุขภาพการลงทุนด้านการศึกษาการพัฒนาแรงงานให้มี productivity มากขึ้นน่าจะเป็นทางออกสำคัญของเราในอนาคตครับ
ครับ แล้วมันจะมีผล ยั่งยืนแค่ไหนเท่าที่คุณวิมลดูปัญหาเก่าๆเขาจะแก้ได้เสร็จสิ้นสักเมื่อไหร่อะไรอย่างนี้นะฮะ
ผมคิดว่าผมให้ข้อสังเกตนิดหนึ่งว่าผมไปลาว ในก่อนหน้านี้นะครับเราสามารถใช้เงินสามตระกูลได้เลยนะครับเงินดอลลาร์ เงินบาทและก็เงินกีบหมายถึงว่าเป็นทางเลือกเลยนะครับแต่ว่าวันที่เราลงที่เครื่องบินจะเห็นป้ายขึ้นว่าอยู่เมืองลาวใช้แต่เงินกีบ นะครับก่อนหน้านั้นนะครับสัก4-5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยแต่ขณะที่ผมไปครั้งนี้ครับ ทุกร้านรวงในลาวนั้นไม่รับเงินบาทเลยไม่รับเงินกีบเลย ไม่รับเงินดอลลาร์เลยนะครับ ก็มีระบบ payment ที่ค่อนข้างใช้ได้เลยนะครับผมเราไม่ต้องแลกเงินไปเยอะเราสามารถใช้ระบบ digital payment เนี่ยใช้ของธนาคารไทย3-4ธนาคารได้เลย แล้วก็ทุกร้านเนี่ย request เงินเป็นเงินกีบหมดนะครับไม่รับเงินบาทนี่คือความเข้มงวดของเขาในการร่วมแรงร่วมใจกันของเรา
หมายถึงว่า สแกนแอปไทยเนี่ยได้เลยเขาจะ
ได้ครับได้เลย
เป็นกีบให้เลยใช่ไหม
แต่ผมว่าผมอย่างผมไปกินกาแฟนะครับกินกาแฟ120,000กีบ ผมก็ใช้แอปของธนาคารกรุงไทยนะขออนุญาตเอ่ยนามนะครับแล้วก็สแกน ก็เขาบอกว่าขอให้จ่ายเป็นเงินกีบนะ
อืม
ครับก็เขาก็รับเป็นเกีบไปเลยเพราะฉะนั้น ผมว่าลาวนั้นการบังคับใช้กฎหมายเข้มงวดขึ้นนะครับ การซึ่งตรงนี้เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เศรษฐกิจมันฟื้นตัวเร็วเพราะว่าการที่ค่าเงินมันมีเสถียรภาพมากขึ้นหมายถึงว่าเงินทั้งหมดที่เป็นเงินตราต่างประเทศถูกนำเข้าระบบ
อืม
ไม่มีการกักตุนไว้ใครที่มีรายได้ที่เป็นเงินตราเป็นเงินดอลลาร์เงินบาท ก็ต้องแลกเงินกีบเพราะฉะนั้นทำให้การแก้ปัญหาค่าเงินที่มันผันผวนเนี่ยทำได้ดีขึ้นครับแต่ถามว่าจะมีความยั่งยืนแค่ไหน เราดูจากนโยบายของลาวที่กำลังเพราะลาวก็ยังเข้า ในปีหน้าเนี่ยเขาจะเข้าสู่แผนพัฒนาเศรษฐกิจใหม่ของเขานะครับสภาเขากำลังพิจารณากันอยู่ก็มีการพูดถึงเรื่องของการลดค่าครองชีพของประชาชนนะครับ การลดอัตราเงินเฟ้อให้ได้มากขึ้นนะครับการส่งเสริมการลงทุนเพราะฉะนั้น ถ้าดูจากนโยบายที่ผ่านมาถือว่าลาวทำได้ค่อนข้างดีนะครับทำได้ค่อนข้างดีเพราะว่า ในปีที่ผ่านมา 2025 เนี่ยเรายังเจอเงินเฟ้อที่สูงกว่านี้นะครับเจอการขาดดุลการค้าที่ผ่านมานั้นทำได้ค่อนข้างดีเพราะฉะนั้นถามว่าจะมีเสถียรภาพไหม ผมว่าภาคการท่องเที่ยวยังมีอนาคตอยู่ที่จะส่งเสริมให้ลาวนั้นสามารถฟื้นตัวได้เร็วนะครับ แล้วก็ ในขณะนี้ลาวก็พูดถึงเรื่องความยั่งยืนมากขึ้นนะครับการให้สัมปทานต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการ หาทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยก็มีข้อจำกัดมากขึ้นนะครับไม่ได้เปิดกว้างเหมือนแต่ก่อนเพราะฉะนั้นความยั่งยืนก็จะเป็นหัวใจหนึ่งที่เรานำมาใช้ในการพัฒนาเขาในอนาคตนะครับเพราะฉะนั้น ถามว่ายั่งยืนไหมผมว่าความพยายามในการปรับโครงสร้างการทำงานภาครัฐจะเป็นตัวขับเคลื่อนสำคัญที่ทำให้ภาครัฐนั้นสามารถที่ขับเคลื่อนนโยบายได้อย่างมีประสิทธิภาพก็ถือว่าเศรษฐกิจลาวโตได้ขนาดนี้ 4.8% ในปี 2025 นะครับแล้วก็คาดว่าจะโตมากกว่านี้ในปี2เราคิดว่าก็เป็นเศรษฐกิจที่ค่อนข้างที่จะฟื้นตัวได้ค่อนข้างเร็วนะครับก็ถือว่ามีอนาคตที่ดีครับ
เห็นบอกว่านอกจากเรื่องของ ภาคบริการการท่องเที่ยวแล้วเขาจะเน้นเรื่องของเศรษฐกิจ circular economy แล้วก็เศรษฐกิจสีเขียว
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับก็หลายอย่างที่เราทำนะครับก็พลังงานก็เป็นพลังงานทางเลือกพลังงานจากลมพลังงานจากแดดมากขึ้นนะครับก็ถือว่าเป็น battery of Asia ได้ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับก็ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของเขาที่ทำให้เศรษฐกิจเขานำรายได้เข้าประเทศ ให้ความสำเรื่องของโรงแรมต่างๆเราเห็นโรงแรมที่มีคุณภาพดีมากขึ้นนะครับคุณภาพดีมากขึ้นโรงแรมที่คำนึงถึงสิ่งแวดล้อมมากขึ้นนะครับแล้วก็ บ้านเมืองเขาก็สะอาดเขาดีขึ้นสะอาดมากขึ้น การจราจรที่กำลังมีปัญหาอยู่ตอนนี้ในกรุงเวียงจันทน์นั้นค่อนข้างที่จะ รถแน่นนะครับหนาแน่นมากแล้วก็ยังเป็นรถแบบเก่าอยู่เราแต่ว่า ถ้าเราดูรถในเวียงจันทน์นะครับเราเห็นรถไฟฟ้า มากกว่าเมืองไทยนะครับ ถ้า ดูจากนับคร่าวๆนะครับรถที่วิ่งอยู่ผมไปเดินเล่นอยู่เนี่ยก็จะมีรถไฟฟ้า
ครับ
หลากหลายแบรนด์มากขึ้นนะครับรถญี่ปุ่นที่เป็นรถเก่าๆก็มีอยู่แต่ไม่รถเกาหลีเข้ามารถจีนเข้ามานะครับแล้วก็มีถ้านับกันเนี่ยผมว่าสัดส่วนรถ EV ในลาวนั้นมากมากกว่าเมืองไทยที่เราเจอในถนนนะครับอันนี้เป็นตัวเลขคร่าวๆที่เราดูเพราะฉะนั้นการปรับเปลี่ยนไปสู่เศรษฐกิจที่คำนึงถึงสิ่งแวดล้อมก็เป็นหัวใจสำคัญหนึ่งที่ทำให้ลาวนั้นสามารถเติบโตได้นะครับ
ดูแล้วการฟื้นตัวของเขาเนี่ยก็เป็นที่ เป็นที่สนใจของหลายๆประเทศ ประเทศยักษ์ใหญ่
ครับครับ
เกาหลีญี่ปุ่นอะไรอย่างนี้นะฮะ นั้นประเทศไทยเราเป็นประเทศเพื่อนบ้านใกล้ชิดแล้วก็มีสัมพันธ์ที่ดีเนี่ยควรจะได้โอกาสจากการฟื้นตัวของเขาด้วยในการร่วมมือกันใช่ไหมครับ
ครับ ผมดูจากก็ดูจากข่าวนะฮะในโรงแรมที่ผมไปพักเนี่ยก็มี China Daily นะครับแล้วก็มีเวียนเทียนไทม์อยู่นะครับ
อืม
ข่าวเป็นภาษาอังกฤษส่วนใหญ่ก็พูดถึงสองประเทศนะครับ ก็คือก็พูดถึง เวียดนามกับจีนนะครับพูดถึงความร่วมมือกับจีนนะครับแล้วก็ออสเตรเลีย ที่มีความประชุมร่วมกันนะครับผมว่าไทยเรายังมีบทบาทในกับลาวน้อยอยู่เชิงรุกนะครับ
น้อยไป
เพราะว่าเราดูจากหน้าข่าวที่เป็นความเคลื่อนไหวเนี่ยไม่มีข่าวประเทศไทยเลยนะครับก็มีการประชุมร่วมกับ ออสเตรเลียนะครับ มีข่าวที่เวียดนามให้ความช่วยเหลือด้านการดูแลสุขภาพ
ครับ
การที่จีนเข้ามาลงทุน ผมว่าไทยเราดูบทบาทเราลดลงในลาวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย คงต้องกระตุ้นส่งสารมายังภาคเอกชนไทย รวมทั้งภาครัฐด้วยนะครับเพราะว่าลาวนั้นยังคงเป็นประเทศที่ รับความช่วยเหลืออยู่นะครับก็ควรจะต้อง ให้ความช่วยเหลือเพื่อนบ้านเราไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือในการพัฒนากำลังคนของเขา การให้ความช่วยเหลือเป็น technical assistance ต่างๆก็ยังมีความจำเป็นอยู่ครับก็เราก็ควรจะมีบทบาทในเชิงรุกนะครับแล้วก็ ควรจะต้องทำงานกับทางการลาวใกล้ชิดมากขึ้นนะครับเพราะว่า อันนี้เป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้เรายังคงอยู่เป็นประเทศที่มีความใกล้ชิดกันในแง่ของราชวงศ์ไทยในแง่ของเขา ให้ความสำคัญอะไรเรามาเยอะอยู่แล้วนะครับการที่นายกไทยไปเยือนที่ลาวแล้วก็เป็นข่าวเป็นราวก็สำคัญแต่ว่าผมว่าบทบาทของหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องก็ควรจะ ปรากฏอยู่ในข่าวให้มากกว่านี้เพื่อที่ให้เรานั้นอยู่ในจอเรดาร์ของการพัฒนาของลาวให้มากขึ้นนะครับ แน่นอน การลงทุนในภาคพลังงานเราก็ทำได้ค่อนข้างดีแต่ว่าการที่เราจะ ให้ความช่วยเหลือจีนต่อจีนเป็นความร่วมมือกันเนี่ยมีความสำคัญในการสร้างความสัมพันธ์ระยะยาวนะครับ รวมทั้งการลงทุนของนักลงทุนไทยเองก็ควรจะต้องมากกว่านี้ภาคการเกษตร ผมไปอ่านข่าวล่าสุดก็เจอต่างประเทศก็ไปลงทุนทำ อุตสาหกรรมเกษตรทำฟาร์มขนาดใหญ่ในการปลูกผักผลไม้ในตอนลาวตอนใต้ ผมคิดว่าเรื่องเกษตรเรายังมีความสามารถอยู่ยังมีศักยภาพอยู่นะครับ ก็ควรจะ เข้าไปลงทุนเชิงรุกมากขึ้นเพราะว่าลาวกับไทยนั้นมีชายแดนติดกันนะครับแล้วก็เราก็กำลังจะ สร้างความเชื่อมโยงโดยการรถไฟความเร็วสูงเนี่ยไปเชื่อมต่อกับลาวที่หนองคายเพราะฉะนั้น ความเชื่อมโยงด้านโลจิสติกก็จะเป็นทางเพราะว่าเป็น channel สำคัญที่ทำให้โอกาสการค้าการลงทุนไทยลาวนั้นเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็คงจะต้อง ดำเนินธุรกิจเชิงรุกมากขึ้นในการเข้าไปลงทุนกับลาวครับนอกจากคนไทยไปท่องเที่ยวแล้วก็ควรจะเข้าไปลงทุนให้มากขึ้นกว่านี้ธุรกิจหลายอย่างที่ผมเจอก็คือคนไทยนะครับเป็นร้านอาหารเป็น โรงแรมต่างๆก็เป็นของคนไทยแต่ว่าการลงทุนภาคการเกษตรการลงทุนในแง่ของการลงทุนโดยตรงในโครงการขนาดใหญ่ควรทำให้มากกว่านี้ครับ
คือเราอาจจะไม่ได้ร่ำรวยมีเงินลงทุนเยอะแยะอย่างเขาแต่ว่าเรามีอะไรอ่ะมีทิศทางรสนิยมในการลงทุนอาจจะใกล้เคียงกับ
ใช่ใช่ ใช่ครับใช่
เรา ใช่ไหมฮะแล้วก็
ผมคิดว่า
ช่วยส่งเสริมมาเป็นแลนด์ลิงก์
สำคัญมากคือในแง่ของ เทคโนโลยีเพื่อความยั่งยืนครับ ของไทยเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบำบัดน้ำเสีย การจัดการสิ่งแวดล้อมเนี่ยเราเป็น appropriate technology คือเทคโนโลยีเหมาะสมที่ราคาไม่แพงเกินไปแล้วก็ประยุกต์ใช้ได้ แล้วก็การถ่ายทอดเทคโนโลยีระหว่างคนต่อคนทำได้ง่ายนะครับ การที่เราส่งวิศวกรเข้าไปส่งช่างเทคนิคเข้าไปเนี่ยมันสื่อสารกันได้ง่ายเพราะภาษามันมีความใกล้เคียงกัน และนี่เป็นก็เรียกว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดการค้าการลงทุนซึ่งกันและกันมันทำได้ง่ายขึ้นเพราะว่าความใกล้ชิดทางวัฒนธรรมเป็นโอกาสของเรานะครับ แล้วก็ผมเจอคนลาวหลายคนเนี่ยความมีน้ำใจไมตรีความเป็นเพื่อนบ้านที่ดีนั้นมันเป็นต้นทุนสำคัญมากของคนไทยในการทำธุรกิจกับลาวนะครับ
ที่สำคัญของเน้นเรื่องของความไว้วางใจกันเรื่องของ
ใช่ครับ
ความร่วมมือแบบ win-win situation ด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่แต่ว่าผมว่าข้อดีของการทำธุรกิจคนไทยคือว่าเราเป็นคนที่ โดยพื้นฐานนะครับเราไม่ใช่นักธุรกิจที่มีความเข้มงวดในแง่ของการต่อรองเราเป็นคนที่
ไม่เครียดไม่เครียด
เกรงอกเกรงใจเหมือนกันนะครับทำธุรกิจก็ ไม่มีความไว้วางใจกันง่ายกว่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือโอกาสของเรานะครับ
ครับ
เราก็จงใช้โอกาสให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการทำในเพื่อนบ้านนะครับ ผมเรียนทุกท่านว่าเขาอยากทำธุรกิจคนไทยนะครับเราไว้ใจได้มีความซื่อสัตย์ ไม่ว่าจะเป็นคนลาวคน คนเมียนมาคนเวียดนาม แม้แต่คนกัมพูชาเนี่ย ภาพลักษณ์คนไทยคือเราเป็นคนที่ไว้ใจได้นะครับเป็นเพื่อนที่ดีนะนี่เป็นโอกาสของเราในการทำธุรกิจร่วมกัน แต่เราก็ต้องทำธุรกิจเชิงรุกมากขึ้นนะครับหมายถึงว่ามองการเติบโตของเพื่อนบ้านเนี่ยเป็นโอกาสในการค้าการลงทุนไม่ใช่คู่แข่งกันครับเราสามารถที่จะ ใช้โอกาสเนี้ยจากการเติบโตของเศรษฐกิจเพื่อนบ้านซึ่งเขายัง มี resource อยู่นะครับเขาเป็นจุดเชื่อมโยง ได้อยู่ลาวเนี่ยเป็นประเทศที่เขาก็พูดได้ว่าเขาเป็นแกนกลางของเอเชียตอนบนนะครับเขาเชื่อมโยงกับจีนได้เวียดนามได้กัมพูชาได้เพราะฉะนั้นเนี่ยคือศูนย์กลางของเขาก็คือเป็นโอกาสของเราในการเข้าไปลงทุนเหมือนกันธุรกิจโลจิสติกส์การขนส่งต่างๆแล้วก็ การลงทุนโลจิสติกส์เนี่ยมันเป็นปัจจัยขับเคลื่อนการลงทุนในอุตสาหกรรมอื่นๆนำสินค้าเข้าไปการเข้าไปเติมเต็มในของโซ่อุปทานก็ใช้โลจิสติกส์เป็นตัวขับเคลื่อนนะครับ
ได้ครับต้องขอบคุณคุณวิมลนะครับที่มาชี้ให้เห็นถึงโอกาสด้วยนะฮะในการที่จะกระชับความสัมพันธ์การค้าการลงทุนกับประเทศเพื่อนบ้านของเรานะที่กำลังเติบโตสดใสไม่น้อยทีเดียวสปป.ลาวนะครับวันนี้ขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับ
ดีครับ